พี่มด
น้องเมร์ก
ลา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 
พี่เมอร์กครับ
ครับ
พี่เมอร์กตื่นยังลูก <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรที่เซ็นทรัลครับ
มาเที่ยว
<laughs> วันนี้เอาวันนี้เรามาดูสัตว์ทะเลทรายกันนะครับ นะเออนะโอ้พี่เมอร์กก็เพิ่งตื่นเลยนะครับ เนี่ย โอ้โห เนี่ย นี่ก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน ตื่นทั้งคู่เลยนะครับ ขับรถมาไม่ได้ไกลเลยนะครับ เนี่ยเออเดี๋ยวเพิ่งตื่นโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าในงานจะมีอะไรบ้างนะโอเคไหมครับ โอเคหมาเต็มเลยพี่เมิร์กพี่เมิร์กกลัวไหม
ใจครับซื้อไปแล้วเออ
นี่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  มีหนูด้วย เดี๋ยวมีหนูด้วย อย่าจับนะลูกนะเขาไม่ให้จับนะลูกนะพี่เมิร์ก
โอ้ยดีนะ
อย่าจับนะห้ามจับนะ
มัน
นี่หนูเต็มเลย เห็นไหม เออไปให้อาหารเลยปะ
ใช่
อยากให้อาหารไก่อ่ะ นี่
ไม่ได้
หืม อะไรลูก นี่เห็นไหมเต็มเลย
มาตรงโน้นอีก
อะไรครับ
น่ะมันมันบอดอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอวันนี้นี่มันนี่เพียวดูไก่ดูไก่ ไก่ดิ นี่ไก่ไก่ไก่ เราให้อาหารไก่ได้ไหม พี่เมิร์กพี่เมิร์ก เมิร์กว่าไก่น่ารักไหม
ไม่รัก
น่ารักมากไหม
อ่า
เหรอ
อ่าเนี่ยหมด
โอ้ นี่นี่พี่เมิร์กมานี่แล้ว นี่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  นี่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 เต็มเลยนี่
ปั๊บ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 
ไหนเอากลับกลับกลับมาดิ <laughs> โอ้เต็มเลย นี่ โอ้ยพี่เมิร์กมีลูกหมูด้วย นุ่น พี่เมิร์กเห็นลูกหมูไหมนุ่น นุ่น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 ลูกหมู เฮ้ยมีลูกหมูด้วยอ่ะแต่ลูกหมูรับอยู่นี่เดี๋ยวเราให้อาหารไก่ก่อน แม่ซื้ออาหารไก่แล้ว เอาพี่เมิร์กมาให้ดู
นะ
เออ อันนี้แม่เอามาให้แล้ว
นี่แม่แม่แม่พี่เมิร์กจับอย่างนี้ นี่หนูต้องจับสูงสูงนะเขาจิกมือ
ตายดีนะ
เออเออเออ ไม่เมิร์กไม่เท เราหย่อนไปเดี๋ยวเขาจิกเอง เออ
จำเอกลูกจำเอก เออ
ถือไว้นะ จับแน่นๆนะ
สวัสดีสบายดีไหม
สวัสดีสวัสดีไหม
นี่ดูไก่จิกใจเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ห้ามจับเขานะ
โอ้โห โอ้โห
เขาเขียนได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องเท ไม่ต้องเท เดี๋ยวเขาจิกเองลูก
ไม่ได้ ทำนี่ หมดแล้ว
หมดแล้
หมดยัง
หมดแล้ว
ไปไป ไหนหมดแล้วเหรอหมดยังมันเหลือหน่อยหนึ่งป่ะ
นี่เหลือแค่หน่อยนึง
เออ
ก็จะมีพูดหมูจัด
นี่ แม่ให้กินหมดแล้วนะครับ
เขาเขาเท่มากเลยเขาเหมือนเขาใส่ถุงเท้าเลยอ่ะ
เอาจริงเหรอ
นี่ไงเหมือนเหมือนเขาใส่ถุงเท้าเลยเหมือนเขาแบบ ใส่ใส่เสื้อ
นี่ไง อะไรลูก ไม่อยากให้อาหารไก่ไหมลูก นี่ไก่เต็มเลยนะเฮ้ยตัวอะไรลูก
ตาตาย
กระต่ายเหรอ
ป๋า นี่ ป๊านี่นี่มาดู จะไป
อะไรนะลูก หืม
จะตาย
กระต่ายอย่าไปโดนนะห้ามจับนะลูก นะรู้ไหมลูก
สบายดีไหม
ไหนเดี๋ยวให้แม่ดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาไล่กัดกันน่ะ เขาไล่กัดกัน นี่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 แต่เต็มเลย นี่เห็นไหมลูกกระต่ายเต็มเลยเห็นไหม
ทำไมตัวดำแบบนั้นอ่ะ
ฮะอ๋อหูดำเหรอลูกใช่ไหม
ใช่
น้องเมกเหรอ น้องเมกอยากให้อาหารกระต่ายเหรอลูก นะเดี๋ยวรอแม่ก่อนนะ ยื่นลงไปลูก
จะได้ไม่ต้องสัมผัส
ยื่นลงไปยื่นลงไป
อ่านี่นะจะตายกินนะ
เออ
อร่อยไหม เนี่ยว่าจะเจียว
พี่เมิร์กพี่เมิร์กไปให้ตัวนู้นออกไป
มานี่นะ หมดแล้ว
หมดยัง
แล้วเนี่ย
เหรอ
เนี่ยดูได้
หมดยัง
ตะกร้ามา
ตะกร้าไปให้แม่
นี่ตะกร้าไม่ใช่ตะกร้านั่นไง
นี่ครับแพะ แพะดูกันสามตัว นกอะไรอ่ะนี่นี่นี่
ตรงคู่
โหน่ารักมากเลย
ป๋า
ครับ
เนี่ยจะเปิดแล้วด่าป้าไป
อืมขอห้ามจับมาลูกนะ นกคู่ก่อนแล้ว
ใช่
ไปตามแม่ไป มาดูนี่ดิ ตัวมันเริ่มเลยอ่ะ โอ้
ฟ้าตัวนี้สวยมากเลยนะ
โหดูตาโตมาก
เห็นไหมเขาด้วยได้เลยแหละ
เดี๋ยวมานี่
โอ้พระเจ้า
เราช่วยช่วยก่อน
โอ้ตัวมันเริ่มเลยพี่เมิร์ก โอ้โห
มันหนาหน้า
ดูสิ โอ้
ตอนนี้
ห้ามจับเขานะ
ห้ามจับมาลูก นี่ นี่พี่เมิร์กดูดิตัวมันเริ่มเลยแก้วไหม โอ้นกแก้วเต็มไปหมดเลย
ตอนนั้นมันเป็นรูดมันอ่ะ
ไหนลูก
น่ะ
รอ นี่ไงนี่เยอะเลยเนี่ย พี่เมอร์กพี่เมอร์กลองเข้าใกล้ดิ <laughs> ไปลูกไป เออ เออไม่เอาลูก มาแล้ว พี่เมอร์กอุ่นมาแล้ว พี่เมอร์กพี่เมอร์กอุ่นมาแล้ว
อายื่นให้อุดสิ
พี่เมอร์กยุ่นเร็ว
ยื่นเลยลูก
โอ้โหปล่อยมือสิพี่เมอร์กเอาพี่เมอร์กใกล้ให้เสร็จแล้วพี่เมอร์กปล่อยมือเลย
อ่านี่นะ
ปล่อยมือปล่อยมือพี่เมอร์กปล่อยมือเออแหละ
พี่เบนไม่ต่อเลย อ่านี่นะลูก
เอ้ย
เอา
อ่ะให้อีกให้ตัวนี้มั่ง ให้ตัวนี้
อ่ะให้ตัวนี้นี่ไงตัวนั้นเขาหันไปแล้วก็ให้ช่างมัน
อูด
อ่ะให้เลยให้เลย
น้ำด้วย
ให้จิพี่เมอร์กให้จิ เออให้เลยนั่นแหละลูกเก่งมาก
มันต้องได้ที่ดานาเดี๋ยวเรา
เออ
โอ้
อูดครับอูด มีไหมหมดยัง หมดแล้วพี่อูดหมดแล้วครับบอกพี่อูดดิ พี่อูดครับหมดแล้วครับบ๊ายบายแล้วไม่มีแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่อูดเร็ว บ๊ายบายแล้วหมดแล้วลูก ไปไป ให้ตัวนี้เออให้แล้ว โอ้โหเก่งมาก ไป
มาเดี๋ยวแม่ไปคืนเขา
เดี๋ยวดิ โอ้ยน่ากลัวมากเลยอะว้าย โอ้ย
ก็ดิ
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่ทำอย่างนั้น โอ้ยครับ
ป๋า มาดิ
โอ้โหรอ มอง มองไงลูก มองไง มองเอียงเงี้ยเหรอโอ้นี่นี่นี่อ่ะตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้สิ โอ้ หน้าตัวนี้ดูดิยังสวยเลยอะ นี่
ไปไปเลย
อยู่หน้า โอ้ สวยเลยอะ โอ้โหพี่เมิร์กกลัวไหม
ไม่ต่อ
กลัวไหม เนี่ยตัวเนี้ยพี่เมิร์กกลัวไหม
ต่อ
ไม่กลัวเหรอ เอามือจับไหมกล้าไหม
ไม่จับ
<laughs> ทำไมอะลูก
มันมีมันเล็บ
เหรอ โอเคโอเคเมิร์กกลัวอะไรไม่รู้อะ พี่เมิร์กดูสิ ระวังนะลูกอย่าไปเอาไปเข้าใกล้นะโอ้ยตัวอะไรอะ โอ้ โอ้ยตัวอะไรไม่รู้อะ ตัวใหญ่มากอะ งูเหรอใช่เหรอใช่งูเหรอลูก
ใช่
หนูรู้ได้ไง
หนาหน้าหนา
มันมีหางยาวเลยนี่หนูมาดูช่องนี้ลูก ใช่งูไหม
ใช่
โอ้โห งูอะไรมีขาลูก
แล้วก็
นี่ตัวเริ่มเลย ตัวดูอะไรลูก
ปลา
เขาสวยงามเหรอ
ใช่
โอ้สวยเนี่ยพี่มดดูดิ นี่นี่นี่พี่มดดูปลานี่สวยไหม
สวยมาก
นี่สวยนะนี่นี่ดูปลาตัวนี้ โอ้ยังสวยเลยนะปลา
ใช่
โอ้
ปลาอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไปปลาอยู่สองตู้นี้ นี่ นี่เห็นไหมนี่นี่พี่มดมาดูนี่ นี่เห็นไหมนี่นี่อย่างงามเลยนี่ สวยไหม สวยเนอะแมว นี่อะไรอ่ะ
อันนี้
แมวเหมียวมาดูน้องแมวปีนนี่ นี่น้องแมวปีนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมลูกน้องแมวปีน โอ้ นี่นี่พี่เมิร์กพี่เมิร์กดูตัวนี้เล่นดิ นี่นี่นี่เห็นไหม ตัวนี้เล่นโอ้โหมาแล้วนั่นอย่างน่ารักเลย ตัวอะไรอ่ะไหนพี่เมิร์กเข้าไปดูใกล้ๆดิ
อย่าจับนะ
ตัวอะไรลูก งูเหรอนี่นี่ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยงู เจ้านี่สีขาวยังสวยเลยเนอะ นี่นี่นี่สีขาวยังสวยเลย นี่อะไรงูอะไรอ่ะสีดำเนาะ งูเต็มไปหมดเลยพี่เมิร์ก นี่ มันก็มี
อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ นี่โอ้โห
ใช่ตัวเนี้ย
อันนี้แมงป่อง
นี่นี่นี่มังป่องมังป่อง ดูมังป่อง อ๋อมังป่องตัวเริ่มเลย
แม่ แม่จ๋าตัวหนาแต่มันจะมีปีกด้วยนะ
ใช่หางมันมี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยังไงนะลูกไหนพี่เมิร์ดลอง
หนามันจะมีปีกด้วย
หรอพี่เมิร์กรู้ใช่ไหมลูก พี่เมิร์กครับ
ครับ
พี่เมิร์กบอกบอกเพื่อนๆบางบ้านดิ แมงป่องเนี่ยมันยังไงนะ
มันจะตอนไปจับอ่ะมันจะตัดจนนะ
อืมต้องไปจับจะกัดคนใช่ไหมลูก
ใช่เนี่ย
โอ้ตัวเบอเริ่มเลยเนอะแมงป่องกันเนอะ
ด้านหลังมันจะมีปีกด้วย
ข้างหลังตรงไหนลูก
เนี่ย
หางมันใช่ไหม
ใช่
หาง หางมันจะมีพิษเหรอลูก โอ้ พยายามหางมันจะมีพิษนะครับ เพื่อนๆน้องๆต้องระวังนะครับนี่โอ้สุดยอดเลย พี่เบิร์ดครับวันนี้สนุกไหม
สุดมาก
เออได้เห็นตัวอะไรบ้างลูก
นั่นเห็น
อูฐนะ อูฐอีกัวน่าไก่ เหยี่ยวนกฮูก
กระต่าย
กระต่ายด้วยเนอะ
เออมีแพ้ด้วยนะ
อืมมีแพะด้วย
อ๋อพี่เมิร์กได้ให้อาหารเขาด้วยใช่ไหม
อืม
พูดถึงอาหารอันนี้
กินไม่ได้หรอกของของแพะเขาแม่นุ่น อันนี้มันงานอะไรนะ
ใกล้ชิดสัตว์ทะเลทรายท่องไปในแดนอียิปต์
อืม งานนี้ก็จัดอยู่ที่เซ็นทรัลศรีราชานะครับถ้าใครอยู่แถวนี้ก็มาได้เนอะโอเค
ค่ะ มีมัมมี่ด้วยนะ
เออ มีมัมมี่ด้วย เดี๋ยวพี่เมอร์กจะไปเก็บภาพนิ่งมาฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมอร์กแล้วก็น้องเมร์กนะครับ อ่า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ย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  เออ
อ๋อ อันนั้นฮาโล